บินลัดฟ้าเที่ยวทริปเวียดนามไปกับ Handyman Auto และ EEP ประเทศไทย รวมภาพบรรยากาศเที่ยวแบบสุด Exclusive 4 วัน 3 คืน กับลูกค้าที่ได้รับสิทธิพิเศษ ที่มียอดสั่งซื้อสินค้าสูงสุด Top Spender เรียกว่าทริปนี้ได้เที่ยวกันแบบเต็มอิ่ม ทัวร์เมืองสวยๆ ของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นดานัง ฮอยอัน บานาฮิล จุดไฮไลท์และแลนด์มาร์คที่สวยสุดๆ ของเวียดนาม ได้นั่งกระเช้าและพักที่โรงแรมอยู่บนยอดเขาสูง เมอร์เคียดานังเฟรนช์วิลเลจบานาฮิลที่พักสวยสไตล์ฝรั่งเศสพร้อมติดธรรมชาติ วิวสวยอากาศดีบนยอดเขาสูง และได้เดินถ่ายรูปที่สะพานมือทองคำพร้อมได้ตะลุยเมืองโบราณฮอยอัน และยังฟินกับเมนูอาหารขึ้นชื่อต่างๆของเวียดนามต้นตำรับแท้ๆ ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่นานาชาติหรือกุ้งมังกร กิจกรรมต่างๆก็พร้อมเสิร์ฟมาก ได้ล่องเรือกระด้งชมวัฒนธรรมท้องถิ่น เรียกว่าสนุกสนานมาก แถมกลางคืนยังได้ดูกิจกรรมโชว์ เที่ยว กิน พัก ประสบการณ์พรีเมียมแบบ VIP นี่แหละค่ะ ก็เป็นภาพกิจกรรมรวมบรรยากาศสุดประทับใจในทริปนี้ เดี๋ยวเรามาฟังสัมภาษณ์จากผู้ร่วมทริปเวียดนามครั้งนี้กันค่ะ
สนุกมากเลยค่ะทุกคนในทริปเป็นกันเองมากเลยดูแลอย่างดีเลยค่ะ กินดีทุกมื้อเลยค่ะแล้วก็ห้องอย่างดีเลย
ขอขอบคุณบริษัท Handyman EEP นะคะที่ได้จัดทริปให้เราได้มาท่องเที่ยวค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากร่วมทริปและกิจกรรมพิเศษดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Handyman Auto และ EEP ประเทศไทยนะคะ